สวัสดีวันหยุดจ้า มารับประทานอาหารเช้ากับป้าโมนาและลุงฝรั่งกันนะจ๊ะ
อาหารกล่องและเครื่องดื่มมาแล้วจ้า แล้วแต่จะจับกินเลยนะจ๊ะ
วันนี้ป้าโมนาก็จับวิดีโอมารวมกันนะจ๊ะ เป็นวันที่เราไปงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง ดูธรรมชาติข้างๆทางสวยๆงามๆจ้า งานเลี้ยงเฉลิมฉลองบริษัทลุงที่เขาก่อตั้งมาครบ 100 ปีนะจ๊ะ เขาก็เชิญพนักงานทุกคน และก็ภรรยาหรือครอบครัวติดตามได้อีกหนึ่งนะคะ ก็คือ 1 พนักงานต่อ 1 คนที่ติดตามนะคะ ไปกินเลี้ยงที่บริษัทใหญ่นะจ๊ะ ต้องขับรถจากบ้าน จากที่ทำงานลุง ตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่าย 2 นี่ก็เกือบถึงแล้วจ้า ในรถป้าโมนาก็จะมีปิดเสียงแล้วก็เปิดเสียงบ้าง เราเห็นเสื้อสีฟ้าๆไหมคะเนาะ เสื้อสีฟ้าๆที่เดินข้างถนน นั่นก็คือจะเป็นพนักงานที่เขาจะมาคอยบริการเครื่องดื่ม หรือว่านั่งลุ้นและตื่นเต้นนะคะ การมาเห็นบริษัท เขาเรียกว่าอะไร สำนักงานใหญ่นะคะ สำนักงานใหญ่เนาะ ใหญ่โตมากนะคะเนาะ พื้นที่กว้างนะคะ บริษัทของลุงที่ทำงานด้วยก็คือบริษัทเกี่ยวกับการเก็บขยะนะคะ ขยะในครัวเรือน ขยะจากต่างๆนะคะ ไม่ว่าแต่อะไร คำว่าขยะนะคะ ถ้าเขาจ้างบริษัทลุงไป บริษัทลุงเขาก็ต้องจัดแผนกไปเก็บนะคะ การเก็บขยะต่างประเทศไม่ฟรีนะคะ เจ้าของบ้านต้องจ่ายให้กับทางอำเภอ ทางอำเภอต้องมาจ้างบริษัทที่เป็นบริษัทเก็บขยะไปเก็บ เช่น บริษัทลุง แต่การเก็บขยะไม่ใช่มีแค่บริษัทลุงนะคะ มีหลากหลายบริษัท แล้วแต่การบริการและลูกค้าจะเลือกเราไปรับขยะนะคะ มีค่าใช้จ่ายจ้า พอใกล้จะลงรถก็เริ่มคุยกันย่องแย่งย่องแย่งในรถนะคะ ถามแล้วว่าเขายืนรออะไรกัน ยืนรออะไรกัน ตรงจุดที่เห็นคนผู้คนเยอะๆ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรถบัสจอดนะคะ ป้าโมนาต้องถ่ายรูปนะคะ ว่าทะเบียนรถอะไรที่เราขึ้นมา เพราะว่าขากลับเราต้องขึ้นคันเดิมกลับนะคะ
ถึงแล้ว แต่รถบัสมีตั้งกี่คันเนี่ย รับส่งพนักงานนะคะ ตั้งแต่เข้างานบ่าย 2ถึง 5 ทุ่ม รถบัสกี่คันนะ คนเพียบ
จุดนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนรอรับสายรัดข้อมือแล้วก็คูปองนะคะ เราก็มายืนรอค่ะ ต่อแถวนะคะ แต่ก็มีเสียงจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งคือบ่นกันนั่นแหละค่ะ ว่าตรงนี้เขาทำช้านะคะ ก็เลยผลสุดท้ายก็เลยยกเลิกตรงแถวแรก มายืนรอเข้างานเลย แล้วก็มาลงทะเบียนตอนเข้างานไปเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องทำงาน2ขั้นตอนก็คือมาเข้าตรงนี้เลย แล้วก็จะมีนี่น้องที่ใส่เสื้อสีฟ้า เสื้อกั๊กสีฟ้านะคะ เขาก็จะถือ iPad อันนึงก็สแกนคูปอง คนไหนปริ้นกระดาษมาก็สแกนที่คูปอง ส่วนของลุงก็จะอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็จะสแกนจากโทรศัพท์มือถือของเราเข้า iPad ของน้องๆ ที่มาเป็นสตาฟนะคะเนาะ ตรงจุดเข้างานเขาก็จะมีสายรัดให้เรานะคะ เราก็ยื่นมือให้น้องเขาทำสายรัดให้ แล้วเขาก็จะปรับระดับให้อยู่กับข้อมือของเรานะคะ ฝรั่งบางคนข้อมือใหญ่ก็ ใส่ไม่ได้นะคะ ส่วนป้าโมนาใส่ได้ ป้าโมนาก็ถามว่าผ้าเราต้องไปเอาตรงไหน เราก็ต้องไปหยิบข้างในนะคะ เขาจะมีจุดแจกผ้าห่ม เพราะว่าอากาศดูเหมือนมีแดด แต่อากาศยังเย็นอยู่นะคะ มีแจกหมวก แจกผ้าห่ม แจกคูปองจ้า คูปองอาหารค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็เดินเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร่ม มีจุดวางนะคะ น้องชายลุงก็เข้ามาแล้ว น้องชายกับลุงทำงานที่เดียวกันนะคะ บางคนก็สะพายกระเป๋าเป้เดินหอบผ้าหอบผ่อนมานะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเข้ามาข้างในงานแล้วนี่นะคะ บางคนก็จะถือเป้ถืออะไรมาเพื่อ บางคนก็มีเขาเรียกอะไรเสื้อกันหนาวเพิ่มนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดนั่งดื่ม
เครื่องดื่มฟรีนะจ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ เครื่องดื่มหยิบฟรีได้เลยจ้า ตลอดทั้งงานนะจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า